สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะจ๊ะพี่โทรหาหนูได้นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าวันนี้ได้เป็นพระบูชาหลวงพ่อทวดมาเป็นเนื้อว่านจ้ะพี่เป็นเนื้อว่านนะหน้าตักพี่จ๋าหน้าตักจะอยู่ที่ประมาณหกนิ้วนะพี่นะส่วนสูงก็จะอยู่ที่ประมาณแปดนิ้วครึ่งได้จ้ะพี่นะคะสวยงามมากเป็นพระบูชาองค์ขนาดใหญ่นะพี่นะนะคะพี่ตรงนี้ก็จะมีแผ่นทองหนึ่งแผ่นนะนะคะพี่ให้ดูยากนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าพระค่อนข้างองค์ใหญ่พี่นะคะสวยงามมากพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่องค์นี้หนูขอบวกปลายทางหนึ่งร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้หนูขอบวกปลายทางหนึ่งร้อยบาทพี่นี่คือสภาพใต้ฐานค่ะเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆนะพี่นะถ้าเกิดสนใจยังไงพี่จ๋าหรือว่าภาพไม่ชัดนะหนูดูไม่มั่นใจยังไงประมาณนี้จ้ะพี่พี่โทรหาหนูได้ค่ะพี่พี่โทรหาหนูได้นะหรือว่าแอดไลน์นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์แอดไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าแอดไม่ขึ้นยังไงคุณลูกค้าโทรหาแม่ค้าเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ปลายทางหนึ่งร้อยบาทจ้ะมาจากพี่องค์ต่อไปอ่าต่อไปจะเป็นตะกรุดพี่ขาหลวงพ่อทบอันนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะได้มาสภาพนี้นะพี่นะความยาวของตะกรุดจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วความยาวของตะกรุดจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วพี่จ๋านะคะเจ็ดร้อยบาทนะเก่ามากสวยงามมากพี่เป็นลายธงชาตินะอ่ารายการนี้พี่เป็นของมาอ่ามาเป็นถุงผ้าพี่ตรงนี้เขียนว่าอ่าวัดประดู่ฉิมพีนะมาเป็นถุงผ้าขออนุญาตซูมกล้องแป๊บนึงจ้ะนะคะเป็นพระกิ่งพี่เป็นพระกิ่งนะเก่ามากพี่นะคะสวยงามมากเขย่าเขย่ามีเสียงกิ่งเขย่ามีเสียงกิ่งพี่ค่ะนะคะเป็นของหลวงปู่เมื่อกี้หลวงปู่อะไรแล้วหลวงปู่ทิมพี่หลวงปู่ทิมพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะนะคะพี่ตามสภาพนะเก่ามากสวยงามมากพี่เก่ามากสวยงามมากพี่นะราคานี้หกร้อยบาทนะคุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าก็จะได้ตามภาพอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะตามภาพอย่างที่คุณลูกค้าเห็นค่ะพี่ขายนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะโอเคจ้ะพี่จ๋าตะกรุดตะกรุดดอกนี้หนูไม่รู้ว่าเป็นตะกรุดที่ใดพี่นะคะตามภาพนะนะคะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะนะคะพี่ก็จะมาดูกันเอาเองนะพี่นะนะคะความยาวเจ็ดนิ้วเช่นกันพี่อันนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันบาทจ้ะขอไว้ที่หนึ่งพันบาทพี่นะคะหนึ่งพันบาทนะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่พี่จ๋ามีรอยจานนะมีรอยจานจากคุณลูกค้าจ๋านะคะหนูก็ไม่ทราบว่าตะกรุดที่ใดนะพี่นะไม่ทราบว่าตะกรุดที่ใดพี่นะคะหนึ่งพันบาทจ้ะพี่หนึ่งพันบาทจ้าส่วนรายการนี้พี่ได้มาทั้งเซตอย่างนี้ อันนี้หนูได้มาทั้งเซตอย่างนี้พี่ ได้มาทั้งเซตอย่างนี้นะ เซตนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทพี่คำนวณตกองค์ละหกร้อยบาท มีตะกรุดหนึ่งดอก แล้วก็พระอ่ายี่ห้าศตวรรษหนึ่งองค์ หนึ่งพันสองร้อย บาทพี่คำนวณตกองค์ละหกร้อยบาท ยี่ห้าศตวรรษสวยงามมากพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ อย่าถามว่าเนื้ออะไรแม่ค้าไม่ทราบ ส่วนตะกรุดพี่ได้มาสภาพนี้ เหมือนเป็นตะกรุดเก่าเชือกถักหรือเปล่าแม่ค้าก็ไม่มั่นใจพี่แต่ได้มาตั้งเซตอย่างนี้นะ พี่ได้สร้อยด้วยนะพี่ อันนี้พี่ได้สร้อยด้วย เซตนี้พี่ได้สร้อยด้วยพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทาง ห้าสิบ บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดคู่เก่าเป็นเชือกถักนะพี่นะ เป็นตะกรุดคู่เก่าหกร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่เขาเรียกอะไรเอ่ยลูกสะกดหรือว่าอะไรไม่รู้ อ่าน สองพัน บาทพี่ สองพัน บาทราคาต่อรองได้นิดหน่อยพี่ ราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ พี่ดูนะ พี่ดูความเก่านะมองยากนิดนึงพี่เพราะแสงสะท้อนนะ ถ้าเกิดสนใจยังไงภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่ add ไลน์พี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่ สองพัน บาทพี่ราคาต่อรองได้นะ ส่วนรายการนี้พี่มาเป็นตะกรุดไม่รู้กี่ดอกเนี่ยค่ะพี่ มาเป็นเลื่อมกล่องอย่างนี้พี่ มาเป็นเลื่อมกรอบอย่างนี้นะพี่นะ อันนี้ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะพี่นะ พี่ดูความเก่า พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่ สวยงามมากพี่นะคะ รายการนี้ เก้าร้อย บาทนะ ด้านหลังจะเป็นตะกรุดสามดอกเก่ามาก ด้านหน้าก็เช่นกันพี่นะคะ ด้านหน้าเช่นกันนะ ภาพไม่ชัด add ไลน์นะ เก้าร้อย บาทพี่ ส่วนรายการนี้พี่เป็นแหวน เป็นแหวนนะ แหวนตรงหัวแหวนจะเป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรพี่ ตรงหัว อ่า ตรงหัวแหวนนี้นะจะมีองค์พระอยู่ด้านในค่ะพี่ เป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรพี่นะคะ สวยงามมาก แหวนวงนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ แหวนวงนี้ให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ ปลายทาง ห้าสิบ บาทพี่ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เป็นเนื้อเงินนะพี่นะ แหวนค่ะพี่ค่ะนะคะ เป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรพี่ พี่ดูความกรอบขององค์พระพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ ปลายทาง ห้าสิบ บาทจ้ะ มาจ้ะพี่องค์ต่อไปพี่จ๋าหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อองค์ อ่า หลวงพ่อเงินองค์นี้ อ่า กรอบเงินนะพี่นะ กรอบเงินพี่ขอไว้ที่ สองพัน บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ สองพัน บาทพี่จ๋า พี่ดูความเก่าสวยงามมากพี่ พี่ดูความเก่านะ สวยงามมากพี่ เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบปีพี่นะคะ สวยงามมาก สองพัน บาทพี่ สองพัน บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นเหรียญจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ยไม่ทราบที่พี่กรอบเงินเช่นกัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนรายการนี้พี่เป็นสมเด็จ สมเด็จกรอบเงินพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่ เก่าๆสวยๆจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอ๊ตวัดจันเสนพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทพี่ปลายทางห้าสิบ บาทพี่ดูเนื้อพี่ดูผิวสวยงามมากสวยงามมากพี่นะคะเป็นหลวงพ่อโอ๊ตนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอ๊ตวัดจันเสนพี่นะคะเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่ความสวยความงามนะจมูกโด่งปากนิดตาหน่อยพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบว่าพระอะไรพี่จ๋าไม่ทราบนะได้มาแบบนี้พี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะด้านหลังมียันนะอันนี้แม่ค้าบอกมาได้สภาพนี้นะคะพี่หนูขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาพี่นะคะ เก่ามาก หนึ่งพันไม่ใช่ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ขุนแผนปู่ทิมพี่จ๋า องค์นี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะด้านหลังจะเป็นพระนะ ด้านหลังจะเป็นองค์หลวงปู่ทิมองค์เล็กพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะยี่สิบห้าศตวรรษพี่องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะ สวยงามมาก องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะสำหรับยี่สิบห้าศตวรรษองค์นี้จ้ะอันนี้ไม่ทราบว่าเขาเรียกสมเด็จอะไรพี่นะคะ ตอกเลขตรงนี้นะหนึ่งห้าตอกเลขตรงนี้หนึ่งห้าพี่ไม่ทราบเนื้อพี่จ๋าไม่ทราบเนื้อเดี๋ยวอ่านก่อนวัดช่องแคเอาหลวงพ่อพรหมพี่ขออภัยเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่จ๋าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ แปดร้อยบาทนะพี่ตรงนี้ตอกเลขหนึ่งห้านะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อคุณลูกค้าดูเอาเองนะหลังยันพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะแปดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ปู่เอี่ยม ปู่เอี่ยมนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทเช่นกันพี่ไม่ทราบเนื้อนะแม่ค้าก็ไม่ทราบเนื้อพี่เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะแปดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ เขียนว่าเพชรบุรีอะค่ะพี่สภาพก็สึกพอใช้ได้พี่นะคะสองห้าหนึ่งสองพี่เพชรบุรีนะแต่ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าสำนักสงฆ์ธรรมรังสีค่ะพี่นะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นพระที่ใดนะพี่นะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเนื้อคือแบบเนื้อสวยงามมากแล้วก็เก่าเก่าอย่างที่คุณลูกค้าเห็นแต่พี่จ๋าเก่าอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะพี่นะโทรหาแม่ค้าได้พี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทองค์นี้ไม่ทราบพี่ องค์นี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไร ได้มาแบบนี้นะคะพี่นะคะ เวลาโดนแสงก็จะแบบสีขาววอดนะพี่นะ แต่จริงๆแล้วสีออกคล้ายๆสีเนื้อนะพี่นะจริงๆแล้วสีออกคล้ายๆสีเนื้อองค์นี้ห้าร้อยบาทพอจะพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะจ๊ะไม่ทราบที่จ้ะพี่พี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อทองสุข องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะไม่ทราบเนื้อ ได้อุดได้มาเนี่ยเขาอุดมาอย่างนี้พี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้พี่ขุนแผนปู่ทิมจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะปลายทางห้าสิบบาทพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะส่วนรายการนี้พี่อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระรอดหรือเปล่าพี่นะ นะคะได้มาแบบนี้เช่นกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ตามภาพเลยนะสภาพเก่าๆห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองพี่จังหวัดภูเก็ตนะห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ผู้สุข หรือระฆังหลังค้อนไม่รู้พี่นะคะ ระฆังหลังค้อนปะนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ พระรอดพี่พระรอดพระรอดก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าพี่สวยงามมากสภาพเก่าสวยงามมากส่วนรายการนี้พี่อืม รายการนี้พี่รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เป็นพระรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่โอเคนะคะคุณลูกค้าจ๋า สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์โทรหาหนูได้นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีจ้า